พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ปฐมฤกษ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไกลที่รออยู่ข้างหน้ายาวนาน สิบ เดือน เป็นอันเสร็จสิ้นแมตช์เดย์ที่ หนึ่ง กันไปครบหมดทุกคู่ไล่ตั้งแต่วันศุกร์มาจนถึงคู่สุดท้าย Monday Night ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นการทำงานฤดูกาลที่ สอง บนเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงของเอริกเทนฮากซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในตำแหน่งการทำงานของเขากับสโมสรถือเป็นช่วงเวลา หนึ่ง ปีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆภายในองค์กรสีแดงแห่งนี้ดิเลติกทำบทความเขียนเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมในการทำงานของเอริกเทนฮากโดยนิยามว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่บนพื้นฐานของคำสามคำนั่นคือการฝึกซ้อมอันทรหดข้ออ้างคือสิ่งต้องห้ามและไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดที่เห็นชัดเจนคือระเบียบวินัยภายในที่ผู้เล่นทุกคนก็มามีภาพของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มากขึ้นแต่เดิมทีมีรูปแบบการรับประทานอาหารแบบนั่งแยกกลุ่มแยกก๊วนกันตามใจชอบก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นการนั่งรวมกลุ่มโต๊ะเดียวกันหมดก่อนหน้านี้ทีมรวมกันที่โรงแรมแล้วค่อยเดินทางมาโอลด์แทฟฟอร์ดในวัน matchday ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นการต้องมารายงานตัวรวมกันที่สนามก่อนเกมจะเริ่มต้น สามชั่วโมงครึ่งข้อนี้เพิ่งมีการปรับเปลี่ยนเพราะสัปดาห์ก่อนเอริกเทนฮากได้ยื่นเรื่องให้ริชาร์ดอาร์โนแปลงสภาพพื้นที่ส่วนหนึ่งบริเวณฝั่งอัฒจันทร์เซอร์บอบบี้ชาลตันที่ก่อนนี้เป็นแหล่งรายได้ของทีมจากการขายสิทธิ์ให้พวก วี ไอ พี ให้ปรับมาเป็นพื้นที่รับรองการเตรียมตัวก่อนเกมในบ้านของผู้เล่นในทีมแทนอีกเรื่องที่บทความชิ้นนี้กล่าวไว้คือการระบุว่าเอริกเทนฮากเป็นคนที่เข้มงวดมากๆกับเรื่องการควบคุมข้อมูลภายในโดยจุดนี้เชื่อว่าหลายคนสังเกตเหมือนกันว่ามันแตกต่างจากยุคกุนซือคนก่อนๆคือเราแทบไม่เห็นผู้เล่นคนไหนให้ข่าวทั้งดีหรือร้ายกับสื่อรวมถึงเอเย่นของผู้เล่นก็แทบไม่มีการออกมากวนน้ำให้ขุ่นเรียกกระแสเหมือนอย่างแต่เก่าก่อนซึ่งพอจะคาดเดาได้ว่าเอริกเทนฮากเป็นคนกำชับเด็ดขาดด้วยตัวเองว่าถ้ามีใครทำอะไรแบบนั้นปัญหาจะตามมาแน่นอนการทำงานกับผู้เล่นเยาวชนยังเป็นอีกจุดเด่นที่เอริกเทนฮากทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยหลังจบซีซั่นก่อนเขาได้จัดการประชุมแบบตัวต่อตัวกับผู้เล่นที่เลือกมาจากทีมชุดอะคาเดมี่ว่าเป็นผู้เล่นที่มีแววดีโดยการประชุมแบบตัวต่อตัวกับเอริกเทนฮากคือการเปิดให้เด็กดาวรุ่งได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมชุดใหญ่แบบเต็มที่รวมถึงเป็นโอกาสที่เอริกเทนฮากเองจะได้ขีดเส้นใต้กำกับได้ด้วยว่าใครต้องพัฒนาส่วนไหนและปรับปรุงอะไรเพื่อการก้าวขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้รวมถึงจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ต่อกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งเกี่ยวกับอนาคตของสโมสรและพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนว่าเอริกเทนฮากคาดหวังอะไรจากผู้เล่นที่เป็นดั่งรากหญ้าที่จะเติบโตไปเป็นอนาคตของสโมสรได้จุดนี้ก็สะท้อนว่าเอริกเทนฮากใส่ใจในระบบเยาวชนของทีมสูงมากจริงๆครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการตัดสินใจในสิ่งที่ยากๆหลายครั้งอาทิเช่นการออกบทลงโทษคริสเตียโน่ โรนัลโด้ในช่วงที่มีปัญหาพฤติกรรมแรกๆการตัดสินใจเรื่องบทบาทของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปจนถึงการกล้าพอที่จะไม่ไปต่อกับดาบิดเดเคอาร์ซึ่งหลายต่อหลายอย่างเหล่านั้นมีการเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าเอริกเทนฮากไม่สามารถทำเพียงลำพังได้แน่นอนถ้าไม่มีการสนับสนุนเบื้องหลังจากบุคลากรสำคัญสองคนนั่นคือริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของทีมแล้วก็จอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลที่คอยเป็น back ให้กับการทำงานบนหลักการที่ถูกต้องของเอริกเทนฮากมาโดยตลอดบทความปิดท้ายที่หลังจบเกมแพ้แมนซิตี้ในนัดชิง เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งระบุว่า น้ำเสียงการพูดของเอริกเทนฮากกับลูกทีมว่าไม่ได้เกรี้ยวกราดอะไรแต่เน้นย้ำให้ทุกคนพึงใจกับการบรรลุเป้าหมายพื้นฐานคือการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จรวมทั้งการคว้าถ้วยแชมป์มาได้หนึ่งรายการแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งที่ทำได้นั้นมันยังห่างไกลมากๆกับการที่จะเฉลิมฉลองกันได้อย่างเต็มที่พวกคุณพ่ายแพ้ให้ทีมที่ยอดเยี่ยมทีมที่มีระดับมาตรฐานซึ่งพวกเราจะต้องก้าวไปให้ถึงให้ได้ถ้าพวกเราคิดจะแข่งขันในระดับสูงไปพักผ่อนให้สนุกแล้วเราจะกลับมาทำงานหนักกันต่อถัดมาเป็นส่วนของบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของเอริกเทนฮากกับสื่อหลักของสโมสรโดยเขาได้พูดถึงความตื่นเต้นดีใจที่ฤดูการแข่งขันใหม่กำลังกลับมาอีกครั้งและในฐานะผู้จัดการทีมนั้นเขาเองก็ต้องเตรียมความพร้อมมหาศาลไม่ต่างอะไรกับผู้เล่นที่มีเวลา ห้าถึงหก สัปดาห์ที่ต้องเตรียมความพร้อมซึ่งตรงนี้ตัวเขาเองยืนยันว่าลูกทีมของเขานั้นพร้อมเต็มที่แล้วที่จะผจญภัยไปกับซีซั่นใหม่อันน่าตื่นเต้นนี้ต่อมาเป็นคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายภายหลังสร้างผลงานซีซั่นแรกได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆทั้งการคว้าแชมป์การได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและการทำให้โอลด์แทฟฟอร์ดกลายมาเป็นป้อมปราการอันแข็งแกร่งแล้วจากนี้จะยกระดับทีมไปสู่จุดไหนต่อก่อนอื่นเลยก็คือเพื่อการรักษารากฐานสิ่งดีต่างๆเหล่านั้นเอาไว้มันยากที่จะมีฤดูกาลที่เหมือนกับที่ผ่านมาเมื่อบ้านของคุณกลายเป็นป้อมปราการเราจดจำได้ทุกการต่อสู้ที่ผ่านมาและเราจะต้องเดินหน้าต่อไปทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมทุกสัปดาห์แน่นอนว่ารวมถึงทุกการฝึกซ้อมด้วยทุกอย่างเพื่อให้เราพร้อมที่จะต่อสู้เรามองไปที่การแข่งขันที่รออยู่เราตื่นเต้นที่มันกำลังกลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกับการเปิดบ้านเกมแรกของซีซั่นที่เอริกเทนฮากยอมรับว่ามันคือโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากๆที่จะเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลด้วยผลงานที่ดีแต่ก็ยังย้ำเสมอว่ามันไม่สำคัญว่าเป็นเกมในบ้านหรือนอกบ้านเพราะเราคือยูไนเต็ดไม่สำคัญว่าเหย้าหรือเยือนเพราะเราจะลงไปพร้อมกับชุดความคิดที่จะชนะเหมือนกันหมดสุดท้ายคือข้อความฝากถึงแฟนบอลปีศาจแดงว่าผมคาดหวังว่าเราจะแข็งแกร่งเหมือนเช่นฤดูกาลที่แล้วแต่ต้องเข้มข้นให้มากขึ้นเพราะเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเสมอและมีบรรยากาศภายในที่ยอดเยี่ยมกับแฟนบอลหลักๆคือเราต้องการรักษามันเอาไว้แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปอีกพร้อมกันแล้วอยากเห็นแฟนบอล enjoy ไปกับฟุตบอลเราต้องการทีมที่ชนะบนพื้นฐานของทัศนคติที่ถูกต้องด้วยอารมณ์ร่วมด้วยจิตวิญญาณที่ดีของทีมจากนั้นเราก็หวังจะส่งผ่านสิ่งเหล่านั้นไปยังแฟนบอลบนอัฒจันทร์เพื่อต่อยอดการสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือนอกบ้านก็ตามซึ่งเมื่อดูถึงตรงนี้จากผลงานของยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วกับเป้าหมายที่เทนฮากตั้งใจเอาไว้ต้องบอกเลยว่าเกมเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคือเกมที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากแม้จะได้สามคะแนนประเดิมนัดแรกก็ตามเพราะตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบไม่ได้นำเสนอพัฒนาการในแง่ของแนวทางการเล่นของพวกเขาออกมาเลยหลายสิ่งหลายอย่างยังดูติดขัดทั้งความแน่นอนในการครองบอลมิติการขึ้นเกมรวมถึงความหลากหลายในการสร้างโอกาสเข้าทำที่ยังดูไม่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วเผลอๆเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาจะดูแย่กว่าผลงานรวมตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาซะอีกทำให้มันเลยกลายเป็นชัยชนะในนิยามที่หลายฝ่ายมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีโดยเริ่มจากดิมิทาเบอร์บาตอฟที่บอกว่าพวกเขาเล่นฟุตบอลกันได้น่าเกลียดจริงๆแต่นั่นแหละมันคือวิธีการเอาชนะเกมการแข่งขันไปแบบผักชีโรยหน้าไปก่อนทว่าก็ต้องไม่ลืมว่าคุณไม่มีทางจะชนะแบบผักชีโรยหน้าไปแบบนี้ได้ทุกเกมวันนี้ยูไนเต็ดแค่โชคดีที่หนีรอดออกมาจากเกมด้วยชัยชนะได้ถัดมาคือแกรี่เนวิลก็ได้บอกว่า ยูไนเต็ดเล่นกันประหลาดประหลาดและมันให้ความรู้สึกว่าพวกเขาแค่โชคดีเท่านั้นแหละที่ได้ สาม คะแนนมาครองได้ ผมพูดตรงๆว่าผลงานของพวกเขาเกมนี้ไม่ได้คู่ควรกับ สาม คะแนนเลยจริงๆ และเช่นเดียวกับเอริกเทนฮากก็ยอมรับหลังเกมว่าโชคดีกับ สาม คะแนน อย่างน้อยผมพอใจกับชัยชนะที่ได้มา มันคือการต่อสู้ตอนรับการกลับมาเปิดซีซั่น ถ้าคุณเห็นผลงานของวูฟในช่วงปรีซีซั่นพวกคุณจะเข้าใจเองว่าพวกเขามีดีในตัว และเราโชคดีที่ได้ สาม คะแนนมา มันไม่มีเกมไหนที่ง่ายได้ เพราะนี่คือพรีเมียร์ลีก วูฟเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่แน่นอนว่ามันดีขึ้นกว่านี้ได้อีกสำหรับเรา เราพอใจกับชัยชนะ แต่เรารู้ว่าเราดีกันมากกว่านี้ได้อีก เราต้องตามให้ทัน dynamic ของเกมที่คู่แข่งนำเสนอออกมา คำว่าโชคดีกับ สาม คะแนนคือเรื่องที่เถียงไม่ออกจริงๆครับ และเอริกเทนฮากรวมถึงลูกทีมของเขาก็จำเป็นต้องเร่งผลงาน เพื่อนำเสนออะไรที่มากกว่านี้ตามความคาดหวังของแฟนๆ รวมถึงตัวของเอริกเทนฮากและเม็ดเงินที่ได้ลงทุนไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังพอเข้าใจได้ว่า นี่เป็นเพียงแค่นัดแรกของฤดูกาลเท่านั้น แน่นอนว่ามันยังตัดสินอะไรกันไม่ได้ ชนะเรดอาร์มี่ก็ต้องเอาใจเชียร์เอาใจช่วยกันต่อไป และหวังว่าหลังจบเกมเมื่อคืนนี้เทนฮากและลูกทีมจะเก็บการบ้านไปจัดการกันโดยด่วน เพื่อเตรียมรับมือกับไก่เดือยทองในเกมถัดไป